เห็นซุมื้อนี้เวลาเป็นการเป็นงานนี่ที่ฆ่าควาย เพราะว่ามัน หนึ่งมันน้อยเนาะ นะครับ มันน้อย แล้วก็สองคือซุมื้อนี้มันแพงตัวเนี่ยนะครับ มันมาฮิตกันใหม่ ฮิตกันเลี้ยงควายใหม่เนี่ย
ครับ โอ้ เลี้ยงควายงามเด้มันก็แพง
เออ ตอนนี้ฮิต กำลังฮิตกันก็ตอนเนี้ย ราคาควายเดี๋ยวนี้มันจะบ่แซงไอ้ราคางัวเด้อตอนเนี้ย
แซงแล้วควายงาม
เออ เนาะ ครับ โอ้ ครับ ครับ เนี่ย อ่ะ ขูด ขูดที สมมุตินี่เฮ็ดหยังอยู่ไอ้นั่นน่ะ ปลูกอ้อย ปลูกนั่นติ อ้อยบ่
ผมเฮ็ดอันนี้ได้
เฮ็ดไร่ติ
ครับ
อ๋อ
โคกหนองนาเนาะ
อ๋อ โคกหนองนา ครับ อ๋อ ยินข่าวอยู่ว่าปลูกกล้วยปลูกหยังหลายๆ นะครับเนาะ
ครับ
อ๋อ เออ ครับ ดีกันละครับ ขุดสระไว้เนาะ
ครับ
เออ ขุดสระไว้ ครับ ครับ ดีแล้วครับ ดีแล้ว ดีแล้ว เฮ็ดส่วนตัวมันอิสระตัว สบายใจ มันบ่มีคน มีหัวหน้าเด้อเนี่ย
ครับ
แม่นบ่ เออ โอ้ย เนี่ย มันดีตรงนี้ งานอิสระส่วนตัวเฮาครับ
เมียแต่มันสบายใจ
เออ แม่น ถูกต้องเลยเนี่ย ผู้ใดมักอิสระต้องงานแบบนี้นะครับ อิสระนะ งานส่วนตัวเฮานะครับ เมื่อยเฮาก็พัก เฮ็ดตอนใดก็ได้นะครับ บ่มี เออ
ไม่ผู้ใดมาสั่งงาน
มีไผมาสั่งงานเฮาครับ ครับ ดีแล้วครับ ดีแล้ว ดีแล้ว ครับ
มีลูกน้อง
ครับ ถูกต้องเลย
มีหัวหน้า
มีหัวหน้าพร้อม นี่แหละมันสบายใจที่ว่าเนี่ยครับ เนี่ย งานส่วนตัวนะครับ งานส่วนตัวเฮาเองนะครับ นี่ก็เฮ็ดนากัน เฮ็ดนาปังเนี่ย หว่านไปแล้วแปลงหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ เฮ็ดนาปัง ลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดนาจั่งใด๋บ่ซุมื้อนี้มีแต่จ้าง
เฮ็ดนามันก็
ครับ เออ
มันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันบ่ได้หลาย แต่ว่าถ้านาหลายมันก็
เออ นั่นล่ะ
มีส่วนต่างหลายเนาะ
ครับ เฮ็ดไปเพราะว่าเฮามีซื่อดอก มีพื้นที่ซื่อครับ
ครับ
มีพื้นที่ซื่อดอก ผู้ใดมีไร่ก็เฮ็ดไร่ไป เฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะ ดีไหม
ดีเนาะ
ครับ ผสมผสานดี ดีครับ ดีดี
ถ้าเฮาได้เช่าเขามันก็
ครับ ของเฮาเอง เออ คำว่าที่เฮาเองนี่มันดีเด้ เฮ็ดเท่าใดเป็นของเฮาเบิดเนาะ
แต่ว่าถ้าเฮ็ดอย่างเดียวมันก็บ่ดี
เออ เฮ็ดหลากหลายเอา ศึกษาเอา เฮ็ดหยังแหน่อยู่หั่นน่ะ เฮ็ดหยังแหน่ กล้วย หยังอีก
ผมก็ส่วนหลายผมก็เน้นไม้ป่านะ
ไม้ป่า อ๋อ
เด้อ
ติ
ไม้ประดู่ ไม้
ครับ ติ ปลูกไม้ใหญ่นำ
ครับ
โอ้ อบรมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย อบรมโคกหนองนาติเนี่ย แม่นบ่
ครับ
ไม้ใหญ่ ไม้กลาง หยัง ไม้เตี้ย ไม้เลี่ยดิน ไม้หัวเนี่ย
ครับ
โอ้ ดีมาก ดีมากครับ ครับ อนาคตเนี่ยมันสิเป็นมูลค่าเด้ พวกไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ย
แต่ว่าเฒ่ามาก็ให้มันเลี้ยงเฮาแหละ
เออ มาแปรรูปได้ครับ มาเลื่อยได้ครับเนี่ย นะครับ มาแปรรูปมาเลื่อยได้นะครับ เออ ไอ้ยางนาน่ะ ปลูกบ่ยางนา
ปลูกครับ
ติ โอ้ ยางนาโตไว ยางนาครับ นะครับ ยางนาโตไวครับ ยางนา
นาทำเป็นตาปลูกแล้วของเจ้าไหม
มันจั่งว่าน่ะ มันปลูกแล้วพื้นที่มันจำกัด นาทามนะครับ นาทามพื้นที่มันน้อยนะครับ ปลูกนำคันนาคูคลองครับ
แค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
เขาก็
ค่อยปลูกก่อนนะ เออ ว่าอยู่เนี่ย จะไปวางแผนอยู่เด้อ ท่านดอกจะวางแผนอยู่ครับ ไปปลูกไม้ใหญ่ไว้ดีกว่า ไปปลูกยูคาไว้ก็ มันก็ตัดจากปี 4 ปี 5 ปี มันก็ได้หมื่นกว่าบาทครับ มันก็บ่ได้หลายดอก ขายไปบางหันน่ะ ขายไป 126 ต้น ไม้ 5 ปี
ครับ
ขายไป 15,000 เพราะว่าเขาตัดบ่ได้ก็ต้องขายให้เขาไปเนาะ
เขาบ่มีกำลัง
เออ ปลูกไม้ใหญ่ดีกว่าไปมา เออ แม่น แม่น แม่นอีหลีอะ ถึงมันสิช้าแน่ แต่มันมีมูลค่าแม่นบ่
ครับ
ปลูกแล้วก็มันเลื่อยได้อะ เออ จะต้องคิดใหม่ เออ ปลูกยูคาไว้เนี่ย ขนาดไม้ตอแรก ปลูกไว้ 5 ปี
ครับ
ได้ 15,000 เองก็ตกปีละ 3,000 น่ะ คันว่าปลูกไม้ใหญ่ ไม้ที่มีมูลค่าทิ้งไว้น่ะ แล้วถึงเวลาเลื่อย มันน่าจะหลายหลายหันวะ
ครับ
เออ น่าจะหลายหัน
แล้วสิ แล้วยัง
เหลืออีกหลายอยู่ครับเพีย พี่ก็มี
แล้ว
นี่ มีทีมงานมาซอยป่ะครับเนี่ย ที่แล้ววะเนี่ย ต้องการใส่คืนนี้ป่ะครับเนี่ย มื้อเช้าป่ะครับ ครับ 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 โอ้ ไปครับ ไปเลยนะครับนะ ครับ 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 มื้อให้เมียครัว
ใกล้แล้วล่ะ เช็ดก่อน
ครับ
เอาหยัง จั่งซี้ เครื่องดื่ม
ฮะ
เอาเครื่องดื่มหยังวะ
บ่ครับ บ่หยังดอก ไปจิบเพิ่นน้อยนึงหั่นน่ะ จิบเพียวๆ แล้ว โอ้ย ปกติผสมสองทีอันดอก
อ๋อ
ค่อยๆ จิบนะครับ ครับ ครับ บ่แล้วครับ
ไอ้นอนอยู่บ้านน่ะติ
ครับ ตอนนี้ไปนอนนาแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
ไปเฝ้าเครื่องเฮ็ดนาปังเอา รอรถปั่น รถปั่นก็ติดงานหลายครับ รอคิว
ซื้อรถ ซื้อเองเลยรถปั่นน่ะ
จังว่าอยู่ครับเนี่ยท่านดอก เออ ครับ ครับ
ไปทันใจเขา
เออ แม่นอยู่ครับ เฮาเฮ็ดนา มันต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเนาะ ครับ วรชัยมา
มา มา มา
เออ
ออกโทรศัพท์นี่แหละ
เออ มาเบิ่งให้กำลังใจอยู่เนี่ย เอาเนี่ย เฮ็ดหนังควายเนี่ย โอ้ นุ่มมันเนี่ย ไปเบิ่งเพิ่นต้มเครื่องในมันหั่น บ่มีไขเนาะ เออ ควายเนี่ยมันแปลกจากงัว คันงัวไซส์ขนาด 300-400 โลนี่ ไขเต็มเลยเนี่ย คันต้มเนี่ย บ่มีไข มันมีเฉพาะเนื้อครับ ควายเนี่ย เออ ภาคเหนือนิยมมาก ภาคเหนือนิยมกินควายครับ ภาคเหนือเนี่ย ภาคอีสานเฮาเน้นงัวนะครับ เบิ่งกัน